นี่น้ำแห้งซำนี่พี่น้อง แห้งแห้งเข้าไปอีกแห้งเข้าไปอีก มือตีคือขยะอยู่มั่ม การที่ทำเรือสวยๆ บ้าเหมาะจัดได้บ่เนี่ยเหมาะ ดังไฟอยู่หันนะ ดังไฟอยู่หันแล้วก็มา กินอยู่นี่โอ้ก็น่าจะได้อยู่เลยพี่น้องได้ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่อ๋อ ว้า บรรยากาศโคตรฮ้อนเลยพี่น้องนะ ขนาดมาน้อยยังชอบ ฮะฮะกาวทักทายสบายดีสวัสดีกันเมื่อสักครู่ทุกคนพี่น้องนะอยู่กับซ่องมอวันคนบลอตัดผมมาใหม่ๆพี่น้อง เออตัดหวานเมื่อคืนนะนะตัดเมื่อคืนนะ มันนี่ก็เลยออกมาให้กินอยู่ กลางเดิน ทำเลสวยๆนี่พี่น้องนะ นี่ มีแต่ต้นไม้น้อยได้มันมีอยู่มองนี่ได้ แล้วก็อยู่ในโหนี่บรรยากาศทางนี้ก็ แบบ อยู่ไซกัด มันบ่เย็นซ้ำอยู่ห่มไม้แล้วนะพี่น้องนะอยู่ใต้แบบ เทียงหนาหมูสังกะสีเนี่ยก็เด็กโอ้ยฮ้อนนะ มื้อนี้วันก็มาเฮ็ดคบกินอยู่ห่มไม้ห่มไม้ยางนี่มันลายห่มไม้ลาย นะ ห่มไม้ลายนะแต่เราก็มีแต่วิว ก่อไม้สังไฟทั้งเบิดพี่น้อง เขียวทุ่มๆเลย นะ ใบไม้ปงงามเขียวเย็นดีและบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเย็น นี่ เลี้ยวไปทางใดก็มันจะเขียวลืมเลยนะพี่น้องนะ ยังไข่แต่บ่ได้ขึ้นป่านะ ขึ้นป่าเนี่ยบรรยากาศก็เป็นแบบนึงนะอยู่เทียงกับบรรยากาศก็เป็นแบบนึงนะพี่น้องโอ้ยเวลาใหญ่ห่างไปไปดังไฟพี่น้อง เออ บ่รู้กับไผเฮามาอยู่บ่เนาะ มาอยู่มาอยู่ What you hands up อยู่วะ ดีก็เอามองนี่เลยแหละมันนี่กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องนะ บ่ต้องพิถีพิถันนะ ไอ้ยะ เอามากินข้าวกลางทุ่งกลางเดินแบบนี้ก็ กินแบบง่ายๆบ่ต้อง ดูบ่ต้องลาพี่น้อง ยังก็งัดมางัดมา บ้ามีดน้อยอาวันไปใช้ทีเนาะ มีดน้อยอาวันเฮ่แล้ว หาเก็บเมื่อคืนนี่ความยากพี่น้องมานี่นะ ตัวที่อาวันเทศมา กินมันนี่กันนี่ ตัวเป็นยังพี่น้องนี่ แมงจิ้งหรีดแมงขี้นายนะ แมงขี้นายแล้ววันเช็ดกินมันนี่นะ คือปลาเก็บเมื่อคืนเนี่ยความยากพี่น้องนะโอ้ย เอามันก็ ป้ามายากอะไรยากอะไรอยู่ มันคือยากแท้ แต่ตอนนี้มีดน้อยอวันบ่อยู่ทงแล้วพี่น้อง บ่รู้มันไปอยู่ไสมีดน้อย อะไรมีดน้อยบ่เห็นอะไร น่าจะอยู่เหินเนาะวันคนหาอยู่เหินคือบ่เห็นอยู่ ป้า ฮะ ล้างก่อนล้างก่อนพี่น้องนะ ล้างน้ำหนึ่งสองน้ำโอเคแล้ว แจ่วก็บ่มีใช่ไหมพี่น้องนะ แจ่วจ้ำกับนะครับ อย่ามัน มันต้องกินกับแจ่ว กินซื่อๆก็แซ่บแล้วนะพี่น้องโอ้ย ต้อง หาลาย ไปหาเก็บเอาเสียด จัง อืม ได้กินได้ก็กินนะพี่น้องนะอันใดกินบ่ได้ก็อย่าไปกินมันเนาะ อันใดกินได้ก็กิน ค่อยๆกินพี่น้องโอ้ย เครื่องปรุงมีบ่หลายนะพี่น้องนะ ใส่กระเทียมหอมๆลงไปแล้วก็เกลือแป้งนัวแล้วก็แซ่บแซ่บรู้แล้วพี่น้อง สบายสบาย บ่ต้องดูลาบ่ต้องลายวิธีเนาะ จับกระเทียมใส่ก่อน อืม อย่า อืม ใส่กระเทียมแล้ว ตามด้วยเกลือ เกลือนิดๆให้รสชาติมันแซ่บกับแป้งนัวนิดๆนะพี่น้อง ก็แซ่บแล้วส่ำนี้จ้ะ ไป บางคนก็สิเห็นคลิปเอาวันง่ายเกินได้พี่น้องนะ ง่ายอยู่ง่ายเกินพี่น้อง ธรรมดานะ ธรรมดา ธรรมดา หาคบหากินมาสู่พี่น้องกินพี่น้อง ให้เบิ่งนะ เบิ่งว่าเอามากินง่ายอยู่ง่าย ถ้าสิให้แซ่บนะพี่น้องนะ แจ่ว แจ่วมักเล่นใส่ ผักหอมแดงเนาะ อื้อ หอมๆมาแกมจ้ำกับมันนี่นะ แซ่บ แต่ตอนนี้ กระทัดหัดแล้วก็ครกก็บ่มีนะ วันก็เลยอ่ะบ่ตำ ตำอยู่บ้านผัดบ่คัก บ่ใส่ก็อย่าบ่กินก็อย่า โคจินายกินกับข้าวกันเถอะ มันก็น่าจะอร่อยอยู่นั่นแหละพี่น้องนะ และโค้ให้น้ำมันแห้งคักๆพี่น้อง มันก็จะหอม จะหอมจะแซ่บนะ แมงอันนี้เอาวันก็เคยกินนะแมงอันนี้นะ เคยไปหาการมากินอยู่ แมงจิ้งหรีดแมงขี้นายนะพี่น้อง แซ่บได้แซ่บได้ นี่น้ำแห้งซำนี่พี่น้อง แห้ง แห้งเข้าไปอีก แห้งเข้าไปอีก ทอดกรอบกับบ่แม่นนะพี่น้องโคธรรมดาเลยนะ แต่ว่าให้น้ำมันแห้งคักๆนี่หมอก็จะเลิงแบบนี้นะ แบบมันเกือบสิไหม้หม้อนะแต่มันบ่ไหม้พี่น้อง นะ แมงตัวนี้เอาวันไปเก็บคืนนะนะแบบมันอยู่มอง ขี้แกบเขาไปใส่กลางนานะพี่น้องนะแกบที่เขาไปใส่กลางนาแหละ มันไปหากินอยู่แถวนั้นนะ ชุดลายได้ แบบมาหากิน แค่นาแหละ มันบ่ได้กินอย่างแบบอเลอะเลิมนะพี่น้องก็เลยเอาวันบ่ได้ใช้นะ บ่ได้เอาไหนมันออก บางตัวก็สิคมๆเนี่ย บางตัวก็มันๆแบบบางตัวแบบมันสิทอน ทอนล่างไปโป่งปีนะมันก็จะมันจะแสบนะตัวนั้นนะพี่น้อง อ่ะตัวหนึ่งอ่ะ การ ตัวหนึ่ง เออ เออ อันเนี้ย เออ เออ อ่ะ อ่ะ ฮะฮอนบ่กินจ้ำ ตัวหนึ่งฮอนอยู่ อืม มันก็บ่ได้ฮอนขนาดนั้นตี หรือว่ามันบ่กินจีหน่ายเนาะ ในตัวการนี่ กินอยู่ ตักแตนพี่น้องตักแตนใหญ่ ตักแตนนี่ง่ายเลย มันบ่ได้กิน จัดลูกบ่ได้กินแบบ ของเงา เนี่ยมันขี้หน่ายเนี่ยบางเทื่อมันก็กินกระปูแบบกระปูมันตุยก็แต่ยามนานะมันค่อยไปกัดกิน เทียดของมันนะ นะให้เขาก็บ่กิน อืม บ่เอา ค่อยกินไหม อืม แซ่บ เอาบ่เอาบ่น้ำ เอาบ่น้ำอ่ะ นะ หมูตัวเอา ปกติเขาก็มันอยู่นะแซ่บมันอยู่มันอยู่ แต่ถ้าไม่แจ่วอืมไม่ขึ้นแจ่วพี่น้อง ปุ๊บแมงจีนายเฮา จำแจ่ว อืม มีแซ่บมีแจ่ว อืม แล้วมันขี้หนาทำมันก็แซ่บแล้ว คือ นิ้วตีนดีดบ่ว่าจะเป็นปีกมันบ่จังซั่นนี่พี่น้อง เรื่องออกนะ ไหนมันก็บ่ได้ใช้จักเม็ด หวานชอบแบบนั้นนะแซ่บ เครื่องในมันก็อร่อยดี นะ มัม อ้ำ ตัวเล็กเปิ้นออกมา มือตีนทุกขยะอยู่มัม อืม อืม กินเพิ่น บ่เขา เขาบ่เอา บ่เขา อืม ความใหญ่ๆโลดแซ่บดี อืม อืม อืมเผา หมอก็ขาเล็บ <laughs> ครบกิโลแล้วพี่น้อง นิ้วตีนมันเป็นน้ำเป็นน้ำอยู่ โอ้ย อืม เจียวให้แหลก <coughs> แล้วก็กลืน อร่อยดี คือว่าอาวันไม่เคยจัดสักเสือนะ กินไปที่ไหนนะ จัดปานนี้ละ ของแปลก อืม หรือนอนลง เทียมหอมๆ น้ำหิน ครับ น้ำเกลือมากว่ะ มาก็อยากกินกับอาหารเจ้ย กินกับที่ไหน <laughs> แซ่บมันวะ อืม ยอดยอด แซ่บเชย เบิร์ดพี่น้องนะเบิร์ด ปืนเขาหมดอย่างที่ไหน อืมดีเจ้ อืม แซ่บเฉย มันไม่แจ่วกับอิ่มเฉยพี่น้อง ให้มันดีไปเลย แล้ววันจะ นำล้าง อืม กินน้ำ กินน้ำเนี่ย กินน้ำกินน้ำ น้ำ อืม กินน้ำพอ กินน้ำร้อนๆกินกินน้ำร้อนๆร้อนๆต้องกินน้ำกินน้ำเยอะๆกิน แล้วมันจะล้างทีหลังแบบนี้นะ เบิดละ กินอีกกินอีก เบิดแล้วก็กินอีก อันนี้จะหมดอีกไหม ลิ้นมันลงไปตักไปตักไปตักเอากินกินน้ำ ตัวน้อยๆก็บ่กินฮะ ตัวน้อยๆก็บ่กินก็บ่กิน นี่ รับประทานไปที่มอยไปน้องนะ สุดท้ายก็ให้อีกการนี้เป็นคน ล้างหม้อ นะมันล้าง เก่งได้แล้วอาหารกะจะทอน้ำแล้วก็ลงไปล้างต่อนะพี่น้องนะ <laughs> นะอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่นะ บรรยากาศร้อนๆคือฝนจะตกนี่ ว่าสิเดินทางขึ้นหาการอยู่ป่าอยู่ได้มั้ยนี่ได้ ว่าจะขึ้นไปการอยู่ ไปผู้เดียวนะพี่น้องนะ ตอนคลายคำได้จักน้อยนะพอดีขึ้นไปนะเพื่อบ่ให้รถเขาลงมาจะเจอรถเนาะ ว่าจะขึ้นประมาณจักสามโมงนะตอนสามโมงน่าจะได้อยู่ ขึ้นไปนอนสักคืนหนึ่ง รอหาเบิ่งจะว่าได้ไก่ป่าจากโต นะบ๊ายบายพี่น้องนะเจอกันคลิปใหม่